การเกิดใหม่ของบุรุษสู้ชีวิตตอนที่ สิบสอง สิบตำแหน่ง ในอดีตแม้ว่าลูกศิษย์ของสำนักชางฉิงจะยังสามารถไปที่สำนักดาวตกได้แต่ในอดีตนั้นก็มีเพียงหนึ่งหรือสองคนเท่านั้นที่ถูกเลือกนั่นคือทั้งหมดแล้วแต่ครั้งนี้สำนักดาวตกได้ทำการคัดเลือกลูกศิษย์ทั้งหมดสิบคนเนื่องจากทวีปปิงมีจอมยุทธคนแรกที่ไปถึงขอบเขตการสร้างแก่นแท้ได้ ท่านบรรพบุรุษเหลียนเฮาหยานประสบความสำเร็จอย่างมากในสงครามระหว่างสามทวีปแน่นอนว่าระดับพลังยุทธของท่านบรรพบุรุษเหลียนเฮาหยานนั้นได้สูงค้ำฟ้าไปแล้วข้าได้ยินมาว่าเขาเข้าใกล้ขอบเขตหลอมรวมแล้วเพื่อเป็นคุณูปการต่อท่านเหลียนเฮาหยานคำขอแรกของเขาคือให้สำนักระดับห้าดาวของทวีปฮั่วเลือกลูกศิษย์สิบคนจากสำนักสองดาวหรือมากกว่านั้นของทวีปปิง มิเช่นนั้นแล้วมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกที่สำนักชางฉิงของเราที่เป็นแค่สำนักระดับสองดาวจะได้รับโควต้าสิบคนแบบนี้และยิ่งไปกว่านั้นปรมาจารย์ของสำนักดาวตกยังเดินทางมาที่นี่เพื่อรับสมัครลูกศิษย์เป็นการส่วนตัวด้วย หลังจากที่เด็กชายคนนั้นพูดจบก็มีเสียงระฆังดังขึ้นทันทีหนิงเฉิงเดินตามลูกศิษย์หลายคนของสำนักชางฉิงไปที่ลานกว้างแห่งหนึ่งที่นี่มีผู้คนหลายหมื่นคนเบียดเสียดกันอยู่และยังคงมีลูกศิษย์เดินเข้ามาอย่างต่อเนื่องตรงกลางลานกว้างนั้นมีวงแหวนทองคำขนาดมหึมาด้านหลังวงแหวนนั้นก็มีเก้าอี้เรียงกันเป็นแถวจากการประมาณการคร่าวๆหนิงเฉิงก็นับได้อย่างน้อยหนึ่งร้อยคนที่นั่งอยู่ด้านหลังเวทีหนิงเฉิงเดาว่าคนที่นั่งอยู่ด้านหลังเวทีนั้นก็คือเหล่าคนใหญ่คนโตหรือแม้แต่ผู้ปกครองเขตปกครองชางฉิงก็อยู่ในหมู่พวกเขาด้วยหนิงเฉิงยืนอยู่ในตรงหัวมุมสำหรับคนที่เข้าร่วมการคัดเลือกนี้เขาไม่รู้จักใครเลยเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะทำการคัดเลือกกันอย่างไรเมื่อมาถึงจุดนี้แล้วก็ทำได้เพียงซ่อนตัวอยู่ที่มุมมุมหนึ่งแล้วมองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เจ้าเห็นนั้นไหมคนที่อยู่ตรงกลางของแถวแรกผู้อาวุโสได้สวมชุดคลุมสีเทาน่ะแล้วก็ผู้อาวุโสอีกสองคนที่อยู่ข้างๆเขาข้าได้ยินมาว่าพวกเขามาจากสำนักดาวตกระดับห้าดาวและอีกอย่างนะพวกเขาเป็นปรมาจารย์ขอบเขตสร้างแก่นแท้ ใช่แล้วข้าได้ยินมาว่าลูกศิษย์จากสำนักระดับห้าดาวนั้นน่าทึ่งมากทว่าตอนนี้ปรมาจารย์ของสำนักระดับห้าดาวกลับเต็มใจมาที่นี่เพื่อคัดเลือกลูกศิษย์เองแม้ว่าสำนักของพวกเขาจะมีระดับสูงกว่าแต่พวกเขาก็เต็มใจมาที่นี่เพื่อคัดหาลูกศิษย์ที่มีพรสวรรค์ของสำนักเรา เจ้ารู้อะไรไหมถ้าไม่ใช่เพราะบรรพบุรุษเหลียนหาวยานของทวีปปิงเราปรมาจารย์ของสำนักดาวตกที่มีวรยุทธ์สูงส่งเช่นนั้นจะมาที่นี่ได้อย่างไรเล่าหากไม่เป็นเช่นนั้นพวกเขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสำนักชางฉิงของเรามีตัวตนอยู่ เลิกพูดได้แล้วท่านเจ้าสำนักหยานหยวนไคกำลังจะออกมาให้โอวาทข้าได้ยินมาว่าท่านเจ้าสำนักอยู่ในขอบเขตตระหนักรู้ขั้นที่เก้าแล้วอีกแค่เพียงก้าวเดียวเขาก็จะสามารถก้าวเข้าสู่ขอบเขตสร้างแก่นแท้ได้ หนิงเฉิงกำลังนั่งฟังผู้คนคุยกัน เขารู้สึกสนใจปรมาจารย์จากสำนักดาวตกเป็นพิเศษ ที่นั่งอยู่ตรงกลางเป็นชายวัยกลางคนที่สวมเสื้อคลุมสีเทา ดูเหมือนเขาจะมีรูปร่างอวบเล็กน้อย และมีรอยยิ้มบนใบหน้า สำหรับผู้ชายที่อยู่ทางซ้ายของเขานั้น ใบหน้าของชายคนนี้ซีดเซียวมาก ไม่มีอารมณ์ความรู้สึกใดๆแสดงอยู่บนสีหน้า ทางด้านขวาของเขาเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างสง่างาม เธอสวมชุดคลุมสีชมพูอ่อนที่มีลวดลายปักด้วยด้ายสีทอง ผมของเธอถูกมัดเป็นมวย เธอดูเคร่งขรึมมาก แต่หนิงเฉิงสามารถรับรู้ถึงบรรยากาศแห่งความเย่อหยิ่งที่อยู่รอบตัวเธอได้ สิ่งที่ทำให้หนิงเฉิงรู้สึกแปลกใจก็คือ ผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนจี้ลั่วเฟยเล็กน้อย เมื่อคิดถึงจี้ลั่วเฟยขึ้นมาหนิงเฉิงก็เริ่มจะกังวล ที่เขามาที่นี่ก็เพื่อดูว่าจี้ลั่วเฟยจะมาเข้าร่วมการคัดเลือกด้วยหรือไม่ มิเช่นนั้นสำนักที่ใหญ่โตเช่นนี้ การพยายามตามหาตัวจี้ลั่วเฟยในทันทีคงเป็นไปไม่ได้ เมื่อเจ้าสำนักหยานหยวนกุยยืนขึ้นเพื่อพูด ทั่วทั้งลานกว้างที่เต็มไปด้วยลูกศิษย์นับหมื่นก็เงียบลงทันที ด้วยบารมีที่สูงส่งของเจ้าสำนักมันทำให้หนิงเฉิงรู้สึกประทับใจ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นเจ้าสำนักชางฉิง ชายคนนี้สวมเสื้อคลุมสีน้ำตาล แม้ว่าเขาจะดูมีชีวิตชีวามาก แต่เห็นได้ชัดว่าอายุของเขาก็ไม่น้อยแล้ว ผมเผ้าของเขาเริ่มหงอกด้วยซ้ำ ทุกคนทราบกันดีว่าข้ามาที่นี่เพื่อประกาศข่าวดี ถูกต้องแล้ว สำนักดาวตกระดับห้าดาวของทวีปฮั่วจะเลือกลูกศิษย์ของเราจำนวนสิบคน เพื่อเข้าสู่สำนักดาวตก และทำการบ่มเพาะลูกศิษย์เหล่านั้นต่อไป ลูกศิษย์ทุกคนที่สามารถเข้าเรียนที่สำนักดาวตกได้ จะมีอนาคตที่ไร้ขอบเขต ข้ารู้สึกขอบคุณผู้อาวุโสของสำนักดาวตกมาก ที่มาถึงที่นี่เร็วกว่าที่คาดไว้สามวัน และเป็นเกียรติของทางสำนักเราอย่างยิ่ง คำพูดของหยานหยวนกุยเต็มไปด้วยเสียงปรบมืออันอบอุ่น หนิงเฉิงก็ทำตามทุกคน เขาปรบมือตามคนอื่น เขาตระหนักได้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อคนจากสำนักดาวตกมาที่นี่เพื่อรับสมัครลูกศิษย์จากสำนักชางฉิง ทางสำนักก็ต้องจัดเตรียมสถานที่และเรียกรวมผู้เกี่ยวข้องทุกคนมาที่นี่ให้ได้ พวกเขาจะกล้าชักช้าได้อย่างไร เนื่องจากทางสำนักดาวตกอยากมาก็มา ทางสำนักจะต้องวิ่งวุ่นวายเพื่อคอยต้อนรับพวกเขา สำนักชางฉิงไม่กล้าทำให้ผู้คนจากสำนักดาวตกรอนานเกินไป ดังนั้นจะมีการจัดสถานที่นี้อย่างเร่งรีบ หลังจากที่เสียงปรบมือหยุดลง ยานหยวนไข่ก็พูดอีกครั้งว่า ตอนนี้ข้าขอเรียนเชิญผู้อาวุโสหวนจี้หรือจากสำนักดาวตกมาพูดเกี่ยวกับหลักเกณฑ์การคัดเลือกด้วยขอรับ ชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงกลางและสวมเสื้อคลุมสีเทายืนขึ้น ก่อนจะเดินไปตรงกลางวงแหวนขนาดใหญ่ ขณะที่พูดเขาก็มีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ในเมื่อพวกเจ้าเป็นลูกศิษย์ของสำนักชางฉิง พวกเจ้าทุกคนควรจะเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์ด้านการบ่มเพาะมากที่สุดของเขตปกครองชางฉิง ถ้าไม่เช่นนั้น พวกเจ้าจะสามารถเข้ามายังสำนักได้อย่างไร แต่ทว่าที่สำนักดาวตกในทวีปหัวของข้ามีข้อกำหนดในการเข้าสำนักยากกว่าที่นี่นับร้อยเท่า ตอนนี้ข้าเป็นตัวแทนของสำนักดาวตก ข้ามาที่นี่เพื่อรับสมัครลูกศิษย์บางคนเท่านั้น ข้อกำหนดแรกก็คือ คนคนนั้นจะต้องไม่แก่เกินไป ข้อที่สองเราจะไม่พิจารณาบุคคลใดๆที่ไม่มีรากฐานจิตวิญญาณหลัก หรือรากฐานจิตวิญญาณหลักที่เป็นสีเหลืองขุ่น และข้อที่สามถ้าข้าไม่พอใจใคร คนคนนั้นจะไม่ได้รับการพิจารณาเช่นกัน หลังจากพูดประโยคเหล่านี้จบแล้วหวนจี้หรือก็ไม่พูดอะไรอีกและกลับไปนั่งที่ของตน ลูกศิษย์ของสำนักชางฉิงก็เริ่มพูดคุยกันเองแต่ไม่มีใครกล้าพูดออกมาเสียงดังที่สำนักชางฉิงแม้ว่าเหล่าอาจารย์จะไม่พอใจในตัวลูกศิษย์พวกเขาก็ไม่กล้าพูดออกมาแบบนี้ ทว่าเหวินจี้หรือกลับพูดออกมาตรงๆว่าหากเขาไม่พอใจใครคนคนนั้นก็จะไม่ถูกรับพิจารณาต่อให้เป็นผู้ที่มีพรสวรรค์สูงค้ำฟ้าหากเขาไม่พอใจคนคนนั้นก็จะไม่ได้เข้าสู่สำนักดาวตกอยู่ดี ถึงแม้หยานหยวนกุยจะเป็นเจ้าสำนักชางฉิงแต่เขาก็ไม่กล้าโต้แย้งอะไรในคำพูดของเหวินจี้หรือเลยเมื่อเขาเห็นว่าเหวินจี้หรือพูดจบแล้วเขาก็รีบลุกขึ้นยืนอีกครั้งและพูดด้วยท่าทีอึกอักว่า เอาล่ะข้าจะเป็นคนประกาศกฎเกณฑ์อื่นๆเอง สำหรับการคัดเลือกในครั้งนี้ทางสำนักจะเลือกลูกศิษย์หลักสิบคนลูกศิษย์แต่ละคนจะสามารถท้าประลองได้สามครั้งผู้ที่ท้าประลองจะต้องมีอายุไม่เกินยี่สิบปีมีรากฐานจิตวิญญาณหลักและมีขอบเขตอยู่ในขั้นรวบรวมลมปราณขั้นที่สามหรือสูงกว่าผู้ที่ชนะจะได้อยู่บนเวทีต่อไป ในกลุ่มผู้ฟังหลังจากได้ยินเงื่อนไขเหล่านี้แล้วลูกศิษย์ทุกคนต่างก็พูดคุยกันหนักเข้าไปอีกมีรากฐานจิตวิญญาณที่ดีมีอายุน้อยกว่ายี่สิบและอยู่ในขอบเขตรวบรวมลมปราณขั้นที่สามหรือสูงกว่าแค่เงื่อนไขสามอย่างนี้ก็สามารถคัดลูกศิษย์ออกได้เกือบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หนิงเฉิงนั้นมีจิตใจที่ว่องไวเขาสามารถเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นได้อย่างง่ายดายเห็นได้ชัดว่าทางสำนักดาวตกไม่ได้มีท่าทีสนใจจะมาที่นี่เลยพวกเขาแค่มาที่นี่เพราะว่าเป็นเรื่องจำเป็นเท่านั้นใครจะอดทนรอคัดเลือกลูกศิษย์ได้นานๆกันล่ะถ้าต้องคัดเลือกลูกศิษย์ทั้งหมดที่มีต่อให้ต้องใช้เวลาไปสิบวันก็คงไม่พอ ราวกับว่าหยางหยวนไคไม่ได้ยินเสียงโห่ร้องที่ดังขึ้นเขายังคงพูดต่อไปว่า ลูกศิษย์หลักทั้งสิบคนได้แก่ฉีหญิงกวง กูหยูหมิงเจียนซูจี้ จวนเทียนหยาหยงหญิงรุ่ยหูชวนเซี่ยเฉาซี่ จงอี้ หยงรุ่ยหลี่ และตันเซียงหลิง นักเรียนทั้งสิบคนที่ได้รับการประกาศชื่อนั้นไม่ได้อยู่นอกเหนือความคาดหวังของผู้คนลูกศิษย์ทั้งสิบคนนี้ล้วนแล้วแต่ทรงพลังที่สุดของสำนักชางฉิงมาโดยตลอดข้อโต้แย้งเพียงอย่างเดียวก็คือหยงรุยหลี่ซึ่งอยู่ในขอบเขตรวบรวมลมปราณขั้นที่สามอย่างไรก็ตามหยงรุยหลี่เป็นองค์หญิงของเขตปกครองชางฉิงว่ากันว่าคงไม่มีใครกล้าขึ้นสังเวียนและต่อสู้กับเธอแน่ในกรณีที่เธอชนะการประลองก็คงไม่มีอะไรแต่ถ้าหยงรุยหลี่พ่ายแพ้คนที่ท้าประลองเธอคงจะไม่มีที่ยืนในเขตปกครองชางฉิง เมื่อพูดถึงลูกศิษย์ทั้งสิบคนนี้แล้วในบรรดาพวกเขาคนเดียวที่ยากจนที่สุดก็คือฮูชวน ฮูชวนเกิดมาพร้อมกับความยากจนและไม่เพียงเท่านั้นพ่อแม่ของเขายังเสียชีวิตตั้งแต่เขายังเด็กด้วยในปัจจุบันนั้นเขาอยู่ตัวคนเดียวที่สำนักชางฉิงอย่างไรก็ตามพรสวรรค์ตามธรรมชาติของเขานั้นน่าประทับใจมากด้วยอายุเพียงแค่สิบแปดปีเขาก็สามารถไปถึงขอบเขตรวบรวมลมปราณขั้นที่ห้าแล้วนอกเหนือจากชิวหญิงกวงจากตระกูลชิวก็คงไม่มีใครสามารถเทียบเขาได้ เนื่องจากกระบวนการคัดเลือกนี้เกิดขึ้นอย่างกระทันหันลูกศิษย์ทั้งสิบคนนี้จึงไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากมายนักพวกเขามายืนอยู่บนเวทีพร้อมที่จะรับการท้าประลอง หวนจี้หรือจากสำนักดาวตกพยักหน้าเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่าเจ้าสำนักชางฉิงจัดการสิ่งต่างๆได้น่าพอใจมากสำหรับเขา เอาล่ะ ใครต้องการที่จะท้าประลองก็ก้าวออกมาได้ เจ้าสำนักหยานยวนกุยเข้าใจความคิดของเหวินจี้ลืออย่างชัดเจน พวกเขาไม่อยากอยู่ที่บ้านนอกแห่งนี้นานนัก ดังนั้นยิ่งมันจบเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น เจ้าสำนักจึงไม่กล้ารอช้าและพูดเรื่องไร้สาระอะไรมากมาย